อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณแม่ให้มา
ครับ
ผมเชื่อพญาครุฑสามารถป้องกันสิ่งเลวร้ายสิ่งไม่ดีต่างๆได้ผมอยากจะบอกทีมงานว่า เป็นเรื่องที่ผมกลัวและที่นี่จะเป็นที่แรกที่ผมจะเล่าและจะเป็นน่าเป็นครั้งเดียวที่ผมขอเล่าแล้วกัน ช่วงประมาณปี60หรือ61รับผู้โดยสารคนหนึ่งตอนนั้นเป็นช่วงกลางคืนแล้วล่ะช่วงประมาณ
ขนลุกว่ะพี่
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการอังคารคลุมโปง Close Up
เรื่องเล่าจากคนใกล้ผี
สัปดาห์นี้โตโต้
ครับ
จะพาคนอย่างพี่เนี่ยไปใกล้ชิดติดผีกับคนแบบไหน
เอาเป็นว่าเป็นอาชีพที่ทุกคนเนี่ยคุ้นเคย ปกติเราจะไปหาแขกรับเชิญถึงที่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่อันนี้แขกรับเชิญมารับเราเลย
อ๋อเหรอ
และที่บอกว่าอาชีพที่คุ้นเคยเนี่ยเพราะว่าเป็นอาชีพบริการ
เขาต้องใช้อุปกรณ์ทำมาหากินไหม
มีพวงมาลัย
นักร้องไงเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พี่ มีเกียร์มีเกียร์ด้วยเกียร์
โอ้ถ้ามีเกียร์ก็ต้องคนขับแท็กซี่คุณผู้ชม
ถูกต้องเดี๋ยวเราจะพาไปสัมผัสพาไปใกล้เขาเลยว่าเขาใกล้ผีมากขนาดไหน
พี่ก็อยากรู้ว่าเขาใกล้ผีขนาดไหนแล้วพี่อยากรู้ว่าในแต่ละวันเนี่ยเขาเจอผู้โดยสารแปลกๆแบบไหนบ้าง
อันนี้น่าสนอันนี้น่าสน
บางที ใช่พี่คนนั้นมาต้อง
ใช่ครับสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับผม
พี่เคเคป่ะฮะ
พี่เค
ใช่ครับผมใช่ครับผม
อ๋อตรงนี้ก่อนเลยเฮ้ยพี่เคเคนี่คืออุปกรณ์ทำมาหากินของพี่
ใช่ครับรถแท็กซี่
แนะนำตัวหน่อยผมอยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักพี่มากกว่านี้ว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง
ครับผมสวัสดีครับผมเคเคนะครับเป็นคนขับรถแท็กซี่ที่ อาจจะมีประสบการณ์ในการเจอพวก สิ่งลี้ลับผีหรือวิญญาณเนี่ยครับผม
บนแท็กซี่
นี่เคยมีประสบการณ์ที่ใกล้ชิดแบบ close up เลยก็มี
เราใช้พี่ขับรถพาเราไป
ได้เลยครับ
ในจุดที่หลายๆคนเขาเคย เจอเหตุการณ์
พูดถึงกัน
เป็นที่ครหาว่าตรงนี้จะมีวิญญาณไหม
ใช่
ใช่พี่พาผมไปทั้งสองที่
อะไรอย่างนี้ ได้
ฮะ
โอเค
ในนี้เราเริ่มเลย
ได้เลยนะพี่คุยแบบสบายๆเลย
ได้ครับ
แหมวันนี้มาในรูปแบบใหม่พี่เจมส์
ใช่
บวกกับบรรยากาศข้างนอกรถติดนิดนึง
เรา คือครั้งที่แล้วอ่ะเราก็ไปตามสถานที่ใช่ไหม
ครับ
ครั้งก่อนๆเนี่ยเราก็จะไปแบบไปหาเขาถึงบ้านถึงที่ถึงสิ่งที่เขาติดผี
ถูกต้อง ครับ
พื้นเพพี่จริงๆแล้วพี่เป็นคน
ผมอ่ะเป็นคนจังหวัดกรุงเทพ
กรุงเทพเลย
มหานครเลยพื้นเพก็เป็นคนอยู่แถวพระโขนงนะครับ
ครับ
ก็คือเป็นคนกรุงเทพแต่กำเนิดแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพตลอด
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อืม
เพราะนั้นประสบการณ์ที่พี่จะให้ผมได้ใกล้ชิด close up กับผีก็อยู่ในกรุงเทพป่ะ
อยู่ในกรุงเทพเพราะว่าอาชีพเราก็อยู่ในกรุงเทพอยู่แล้ว
อืม ครับ
ขับแท็กซี่ใหม่ๆมีประสบการณ์อะไรบ้าง
ห่วง ประสบการณ์อะไรมั่งยิ่งกลางคืนยิ่งเจอเยอะ
อืม เจอผีหรือว่าผู้โดยสารแปลกๆพี่
และ ทุกเรื่องเลยครับแปลกแปลกๆนะถึงผู้โดยสารในหมวดของกลางคืนเนี่ยผมว่ามันจะแปลกแปลกกว่ากลางวันเยอะทั้งเจอทั้งคนเมาคนออกแนว
ครับ
เพี้ยนบางทีไปส่งแบบไม่ได้ตังค์ก็มีนะ
อืม
รอ
เออ
ส่งคนไป
แต่เราเอาคิดว่าเราทำบุญน่ะผมเรียกว่าบางทีจังหวะชีวิตเราอาจจะเจอคนพวกนี้เราคิดเป็นความโชคดีเราละกัน
อืม
คิดมองในแง่ดีเราไม่ได้ไปหัวเสียหรือว่าไปหัวร้อนกับอะไรที่เราไม่ได้ค่าโดยสารหรือว่าอะไรตรงนั้นเราไม่ไปซีเรียสงั้น
ก่อนที่เราจะเข้าประสบการณ์ผีกับพี่อ่ะ
ครับ
ครับ
พี่เองก็คือเป็นนักเล่าเรื่องผีอยู่แล้วใช่ไหม
ผมคิดว่าผมแค่ คนที่มีประสบการณ์แล้วโทรไปเล่าในรายการวิทยุ
มีประสบการณ์ ครับ
รายการของพี่ป๋องเดอะช็อค
พ่อป๋อง
ครับผม
ก็คือใช่ครับก็ค่อนข้างที่จะโทรไปเล่า ประมาณสัก 7-8 เรื่องแล้ว
แต่พี่ก็มีเพจด้วยใช่ไหมครับ
เพจของผมก็คือเพจพุธราตรีเรื่องผีก่อนนอนคือ story ที่ผมเคยโทรไปเล่าในรายการ
อือฮึ
เอามาแปะเพจ
เก็บผลงานตัวเอง
ใช่ประมาณนั้นมากกว่าแค่นั้นเอง
ทำไมต้องเป็นพุธราตรี
ผมเป็นคนเกิดพุธกลางคืน
อ่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เขาบอกคนพุธกลางคืนนี่คือดวงแรง
า
มี sense เหมือนจะมี
เขาเรียกว่าเป็นคนมีเซนส์เออใช่
sense แต่ตอนแรกผมไม่เชื่อ เป็นนิยามที่ว่าคนเกิดพุธต้องเห็นผีต้องนู่นนี่จริงๆผมก็ไม่เชื่อนะแต่ผมเชื่อเรื่องเวลามันมีครั้งแรกมันก็มีครั้งที่สองมีตามมาเหมือนจิตเปิด
ไอขอแจ้งจากฝั่งนู้นนิดนึงค่ะเขาจะเช็ค GoPro ด้วยเพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์จากรายการแบบเนี้ย มัน GoPro ดับ
มันตัดก่อนอ๋อโอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราช่วยดูให้
เคครับ
พี่เชื่อเรื่องผีขนาดไหน
ผมเชื่อนะเพราะผมเคยเจอเพราะว่าของนี้ถ้าคนไม่เคยเจอก็คงจะก้ำกึ่งว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
พี่เจอยังไง
อืม
คือเจอในรถเลยอะไรประมาณนี้
รถคันนี้ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับที่ไปเจอก็ช่วงประมาณช่วงขับแท็กซี่แรกๆปี57 58การที่ผมเจอครั้งแรกมันจะเป็นเหมือนมารูปแบบของคนธรรมดาเนี่ยแหละครับ แต่เป็นผู้หญิงนะ
อืม
เป็นผู้หญิงเป็น โบกข้างทางขึ้นรถมาโดยเราไม่ตั้งใจเหมือนกันที่จะให้เขา
กลางวันกลางคืน
กลางคืนครับกลางคืน
แถวไหน
แถวไหน เป็นแถวโซนลาดกระบังแล้วกัน
อืม
3 ทุ่มกว่าๆก็มาแล้ว
ก็ถือว่ามืดนะทำมาผมว่า
ก็ถือว่ามืด
3 ทุ่ม
ผมว่ามันด้วย
เจอยังไงพี่
หลังจากที่ผมไปล้างหน้าไปอะไรมาแล้วนะกลับมาจาก อยู่ๆเปิดประตูเข้ามาเจอเขาอยู่ข้างหลังแล้วให้ไปส่ง
คือเขามานั่งอยู่แล้ว
ตรงนั้น นั่งอยู่แล้ว
ตรงไหน
ตรงหนูเหรอ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ตรงหนูเหรอ
ตรงที่คุณไอนั่งพอดีครับเพราะว่าด้วยสัญชาตญาณด้วยปกติอะไรผู้โดยสารก็จะนั่งริมนั้นอยู่แล้ว
เอาหนูอ๋อ
เปิดประตูล้างหน้าล้างตาจบเข้ามาในบนรถ
ครับ
ใช่ครับโอ้เรื่อง
เจอผู้หญิงนั่งอยู่ตรงนี้เขามานั่งอยู่แล้วไงต่อ
นั่งอยู่ก็พาให้ไปส่งที่หนึ่งทิ้งปริศนาให้ผม
อืม
เอาไปแก้ โดยการทิ้งของบางอย่างให้ผมเอาไปคืนเพื่อนเขา
โอ้โห
อย่างสัญชาตญาณการขับแท็กซี่เนี่ยของคนขับแท็กซี่เนี่ยก็จะมองผู้โดยสารสักประมาณ 15-20 เมตรเป็นอย่างต่ำนะว่ามีคนยืนอยู่ข้างทางไหมเคสแรกที่ผมเจอแล้วทุกวันนี้ก็ยังเจออยู่บ่อยๆเนี่ยประมาณ
อืม
15 เมตร 20 เมตรผมเจอแล้วคนแน่นอน
อ่า
แต่เขาก็ไม่ได้ยืนโบกนะ พอไปเทียบปุ๊บปรากฏว่าไม่มีคน
แต่ที่เราเห็นคือเป็นคนยืนเป็นคนยืนเลย
ใช่ครับ ข้างหลังก็เป็น
ก็ทั่วไป
เหมือนอาคารพาณิชย์ที่มันปิด
มองไกลๆมีคนเข้าไปใกล้ไม่เจอคน
พอไม่เจอปุ๊บผมก็จะชะเง้อมอง
จอดดูก่อนนะพี่เช็ค
ก็จอดว่าอ้าวมันหายไปไหนคนหายไปไหนถอยหลังไปแต่ข้างหลังมันไม่มีอะไรอ่ะข้างหลังมันเป็นอาคารพาณิชย์ที่เขาปิดแล้วอ่ะเหมือนร้านค้าที่ปิดแล้วมันไม่มีทางที่คุณจะเดินทะลุเข้าไปข้างหลังได้
อ่า
ก็คือเหมือนหลบหายเข้าไปในเสาแล้วผมก็ชะเง้อมอง ผมก็มองดูข้างล่างตรงโคนเสาไฟฟ้าเชื่อไหมพี่เจมส์พี่โตโต้
เจอ
ครับ
ผมเห็นอะไร
เจออะไรพี่
กระทงเซ่นไหว้ มีธูปปักอยู่มีน้ำมีอะไรตั้งพร้อมเสร็จเรียบร้อยผมคิดในใจอุปทานในแบบที่ผมเอาอีกแล้ว อุปทานแบบ สตางค์เอาอีกแล้วกูเอาอีกแล้ว
พี่ เดินทางอ่ะพี่มีแบบ อะไรแบบ คุ้มกันไหม
เครื่องรางอะไรอย่างเงี้ยไหม
เครื่องรางอะไรเงี้ย
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณแม่ให้มา
ครับ
อันนี้ก็ผมก็
ครับ
อันนี้คืออะไรครับพี่
จะ ก็คือเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑผมเชื่อพญาครุฑสามารถ
อืม
ป้องกันสิ่งเลวร้ายสิ่งไม่ดีต่างๆได้แล้วก็ข้างหลังจะเป็นราหู
อื ม
อืม
อันนี้นะครับอันนี้
อ๋อเพราะพี่พุธกลางคืน
ใช่ครับผมและสิ่งที่ถึงแม้ผมจะลืมแต่ผมเชื่อมั่นในสิ่งนี้คือ
อืม
ผมให้พี่เจมส์ถ่าย เล่นๆ
สายสิญจน์ ยานาค
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อะไรอ่ะ
มันคือชายผ้าถุงของคุณแม่ผมเอง
อ๋อ
อืม
ผ
อันนี้ก็เป็น
มขอชายผ้าถุงของคุณแม่แล้วเอามาถักรวมกันแล้วก็ สุดท้ายก็คือเอาไปให้คุณแม่ผมเป็นคนผูกให้และให้พรผมอีกทีหนึ่งนี่ผูกมาหลายปีละ
อืม ครับ
ครับผมขาดไปเส้นนึงละ
อันนี้
อืม
ก็เป็นเครื่องรางของขลังในสไตล์ของพี่เคเค
โอ้โหเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่แล้ว
เหตุการณ์ที่พี่ได้เจอว่าผีมันปรากฏตัวพี่คิดว่าเขาต้องการอะไร
ผมว่ามันเรื่องของ จังหวะและก็โชคชะตาที่เราจะได้เจอเขาเราสื่อสารกับเขาได้ทุกครั้งที่ผมเจอผมก็จะ ทำบุญให้เขาหลังจากนั้นถ้ามีเวลาเพราะผมขับรถกลางคืนอาจจะเช้ามาไม่มีเวลาใส่บาตรแต่ผมจะอาศัยในการเวลาไป ใช้คำว่าทำทานไปเจอตู้บริจาคหยอดเนี่ยผมก็จะระลึกถึงบุญกุศลที่ผมได้ทำแล้วก็ระลึกถึงวิญญาณที่ได้เจอวันนั้นหลับตานึกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
พี่เจอแบบไหนบ่อยสุดเจอบ่อยๆเลย
ก็ข้างทาง เห็นเป็นเรื่องปกติ เอาแวบเจออีกแล้ว
สมมติเจอผีอ่ะ
ครับผม
เราต้องรับมือกับมันยังไง
ในความคิดผมนะถ้าอย่างเราไปตามบ้านร้างเขาก็จะอยู่ในที่ของเขาซึ่งถ้าเราไม่ขวนขวายที่จะไปเจอเขาเขาก็ไม่เจอออกมาหรืออาจจะไปขวนขวายที่เจอเขาบางทีเขาก็ไม่ออกมาก็ได้มันเป็นจังหวะที่จะเจอหรือไม่เจอแต่ข้างทางเนี่ยมันมีเสี่ยงกับการที่ทำให้เราเกิดอุบัติเหตุถ้าคนที่ จิตไม่แข็งพออุ้ยเจอ มาโบกมาหน้าเละเจอโบกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วอย่างเงี้ยเนี่ยที่เรากำลังมาเนี่ยเขาเรียกว่าโค้งร้อยศพ
นี่คือเราพาย
พอยต์ของผมก็คืออยากได้เรื่องเล่าที่มันเกี่ยวข้องกับแท็กซี่ยิ่งเหตุการณ์ที่มันเกี่ยวข้องบนรถยิ่งดีขอเรื่องนึง
และเป็นเรื่องที่ผมอยากจะบอกทีมงานว่า เป็นเรื่องที่ผมกลัว
กลัว
อุ้ยเฮีย
ที่จะเล่าและที่นี่จะเป็นที่แรกที่ผมจะเล่าและจะเป็นน่าเป็นครั้งเดียวที่ผมขอเล่าแล้วกัน
โอ้
จริงๆเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณปี60หรือ61ผมก็ไป รับผู้โดยสารคนหนึ่งตอนนั้นเป็นช่วงกลางคืนแล้วล่ะช่วงประมาณ เที่ยงคืนกว่าๆแล้วล่ะ
เดี๋ยว
ครับผม ดับ
ดับ
เรียบร้อย
แต่ตอนนี้อุปกรณ์ของเราพังหมด กล้องเราก็พังเสียงเราก็บันทึกไม่ได้ก็เลยต้องใช้มือถือของโตโต้กับของครีเอทีฟเราน้องไอซ์นะฮะในการบันทึก
แปลก
แล้วไม่รู้กันนะอ้าวพี่เดี๋ยวเรา
ๆนี่ผมขนลุกเลยนี่ข้างกลางวันแสบๆยังขนลุกเลย
จอดรถเซ็ตกล้องกันก่อนนะ
ขนลุกว่ะพี่
โอเคตอนนี้เรากู้สถานการณ์กลับมาได้แล้วครับพี่ผมขออนุญาตเลย
ตลอดเวลาใช่ไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับ
มาเลยดีกว่าพี่เรื่องที่ หลอนๆของพี่เคเค
อ่ะเข้าเรื่องเลยนะ
ครับ
ครับพี่
ก็คือว่าผมไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง กับ เด็ก เด็กผู้หญิงนะเด็กผู้หญิงอายุประมาณ น่าจะอยู่ประมาณป.2 ป.3ไม่เกินเนี่ยครับผมยืนโบกข้างทางตรงนั้นเป็นศาลาริมทางแหละแล้วศาลาตรงนั้นก็จะมีเหมือนพวกแบบ
ฮะ
เหมือนพวก ต้นไม้ใหญ่ๆที่เขาเอา พวก สารพวกอะไรปลักหักพัง อะไรมาทิ้งไว้ตรงนั้นพอโบกปุ๊บเขาก็เรียกลูกสาวเขาบอกมานี่ เขาชื่อผมจำชื่อเขาได้นะ เขาชื่อน้องเป็นเด็กผู้หญิง ครับ
ลักษณะยังไงครับ
เด็กน้อยครับอายุ
เด็กน้อย
ป.2 ป.3 ประมาณเนี้ย
ครับ
ใส่ชุดนักเรียนสะพายกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกแล้วมาลูกเร็ว แท็กซี่มาแล้วรถมาแล้วลูก คือลูกเหมือนเขาก็ไปวิ่งเล่นไปอะไรอยู่อย่างเงี้ยก็เรียกขึ้นมาผมก็ไม่สนใจก็นั่งข้างหลังคุณแม่กับคุณลูกเขาก็นั่งข้างหลัง ผมก็ขับรถไปก็ได้ยินเสียงคุณแม่เขาสนทนาคุณลูกแหละว่าประมาณว่าแบบหยิบอะไรของใครเข้ามาเนี่ยบอกรู้ว่าชอบแล้วที่หลังไปต้อง ไปขอก่อนอย่าไปหยิบอะไรมาอย่างนี้นะรู้ไหมก็ทิ้งไว้ในรถบอก เขามาทิ้งไว้ในรถผมก็เลยบอกว่า พี่ครับอย่าทิ้งขยะในรถผมนะครับอ๋อเขาก็บอกว่าเปล่าค่ะเปล่าค่ะไม่ได้ขยะค่ะเขาก็เลยเก็บแล้วก็ไปจนผมกลับไปบ้านเมื่อคืนนั้น ฝัน ผมฝันว่า มีนางรำคนหนึ่งอ่ะ มานั่งอยู่ หลังรถผมอันนี้คือในฝันนะ
ตรงนี้
ใช่ครับนางรำเลยนะ แต่ในฝันนี่คือเหมือนเราได้นั่งพูดคุยกันเลยนะ คุณช่วยเอาฉันไป ส่งที่เดิมหน่อย เสียงมันจะก้องก้องก้องอยู่เนี่ยจนผมตื่นมามันก็ยังจำได้นะภาพฝันมันก็ อะไรอยู่ๆมาฝันถึงนางรำมา ส่งที่เดิม เวลาตื่นเช้ามาหรือว่าได้เลิกที่จะมาขับรถเนี่ยผมก็จะดูสภาพดูอะไรในรถแท็กซี่
เช็คทำความสะอาด
เช็คความเรียบร้อย
นู่นนี่นั่น
อืม
ก็ปกติไม่มีอะไร หลังจากนั้นมาพออีกวันหนึ่งใช่ไหมพอมาเข้าวันที่สองฝันอีก เริ่มแข็งเสียงเริ่มแข็งขึ้นแล้ว เอาฉันไปส่งที่เดิมเอาฉันไปส่งที่เดิม ผมก็เอาส่งที่เดิมส่งอะไรด้วยเราเคยมีประสบการณ์เนี่ย ผมก็เลยคิดว่ามันต้องมีของอะไรที่มันติดค้างหรือว่ามันอะไรอยู่ในรถหรือว่าอะไรสักอย่างอ่ะ ผมก็ไปค้นดูดีๆเลย เชื่อไหมผมไม่เจอ สิ่งของอย่างหนึ่งอยู่ใต้นี้
อีกแล้วล่ะ
เห็นผมเริ่มพีคตอนนี้ดับทุกที
วันนี้ค่อนข้างอุบิเหตุกับการเล่าประสบการณ์ของพี่เค
ทำ
อืม
เคเยอะมากผมก็เลยตัดสินใจครับว่าเราจะมาจอดรถกันหน้าวัดเสมียนนารี
ใช่
ครับ
ครับผม
แล้วเราก็จะเล่าเรื่องของ อีกครั้งหนึ่งต้องขออนุญาตพี่เคเคด้วย
ได้ครับได้
นะครับมันอาจจะแบบกระทบกระเทือนจิตใจต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ระหว่างเนี้ย
ได้
ถ้าพี่เห็นอะไร หรือว่าเรื่องเล่าที่ในวัดเสมียนนารีที่มันคุ้นเคยในหัวพี่แล้วเจออะไรเงี้ย
อืม
ระหว่างทางที่เราบันทึกเรื่องของคุณอยู่ ที่บอกเราได้
ได้ครับคิดว่าตรงนั้น
อืม
ก็พีคพอควรแล้วแหละ
ผมขอเริ่มใหม่อีกที
ได้ครับก็ขอเข้าวันที่สองไปทำมาหากินปกติมาฝันอีกคราวนี้เสียงเริ่มแข็งแล้วบอก ไปส่งฉันที่เดิมหน่อยไปส่งฉันที่เดิมหน่อยคือเหมือนว่าลบเราที่จะ ให้เราอ่ะ เอาเขาไปส่งที่เดิมครั้งที่สามคือผมเริ่มสะดุ้งตื่นแล้วคือมันไม่ไหวแล้ว จนต้องมาค้นรถอีกทีนึงก็ปรากฏว่าค้นไปค้นมา ไอสิ่งที่ มันเป็นปริศนาอยู่อ่ะผมก็ได้เจอ คือมันซ่อนอยู่ไว้ตรงเบาะหลังรถอันนี้ข้างหลังรถที่โตโต้จะเห็นเนี่ย
อ๋อเป็นช่องที่ใส่ของได้
จะเป็นเงี้ย คือว่าเราก็หาตามเบาะแล้วเราไม่เห็นเนี่ยว่ามันมีอะไรมันจะอยู่ในช่องที่มันจะสอดเข้าไปได้
สอดลึกๆไว้
สอดลึกๆไว้
แสดงว่าแม่ลูกเขาก็แอบไว้ข้างใน
อืม
ผมว่าน่าจะเป็นน้อง และเอามาหลายตัวมากก็นึกถึงไปถึงสองแม่ลูกคู่นั้น
อืม
เราจำได้ ผมปกติผมจำได้แล้วว่าเราไปส่งใครที่ไหนถ้ามันไม่ได้ระยะเวลาที่นานมากอันนี้เพิ่งผ่านแค่3 วันเราจำได้เราก็เลยกลับไปหาเขาที่เดิมถามว่าคุณแม่จำผมได้ไหมผมเรียกว่าคุณแม่เขาบอกจำได้จำได้ บอก คุณแม่ลืมอะไรไว้ หรือว่าทิ้งอะไรไว้ในรถผมหรือเปล่าเปล่านะผมก็ฟักมาให้เขาดู เขาก็ทำหน้า เจือนๆน่ะ
อืม
ผมเจอในรถนะแล้วผมก็เล่าในสิ่งที่ผมฝัน เขาบอกคุณแม่ต้องเอาไปคืนที่เดิมนะมันจริงๆความมันก็ไม่ธุระผมที่ผมจะเอาไปคืนที่เดิมแล้วผมก็ไม่รู้ว่า คุณแม่หรือน้องเป็นคนเก็บมาตอนนั้นยังไม่รู้เขาก็เล่าให้ฟังว่าคนเก็บมาอะไรอย่างเงี้ยเก็บมาจากสายตรงนั้นที่ไปรับนั่นแหละ แล้วตอนนี้น้องก็ไม่สบายด้วยเอาจริงเหรอครับ ผมว่าน่าจะเป็นเพราะเหตุเนี่ยคุณแม่เราเอาไปคืนไปแล้วก็ลงไปทำบุญนะเผื่อก็จะดีขึ้น
อืม
แล้วอย่างนั้นผมก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวปล่อยให้เป็นเรื่องของครอบครัวเขาให้เขาไปจัดการเอง ระยะเวลาตรงนั้นผ่านมาเกือบเดือน
อืม
ผมมีโอกาสได้ไปบ้านเขาอีกทีหนึ่งผมก็ซื้อขนมเพื่อจะไป เยี่ยม ก็ไปเจอคุณแม่เขาแต่ครั้งเนี้ยผมไปเห็นคุณแม่เขาใส่ชุดดำเหมือนไปงานศพคือเหมือนหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนไว้อะไรใครผมก็ถามถึงสารทุกข์สุขดิบทั่วไปแล้วอยู่เปล่าไปโรงเรียนไหมวันนี้
อืม
เขาก็ถอนใจแล้วเขาก็ทำหน้าเศร้า แล้วเขาพูดมาสั้นๆว่าเสียแล้วนะ แต่ตอนนั้นยังไม่คิดว่าเป็นเพราะเหตุการณ์นั้นหรือเปล่า
อืม
ที่ทำให้เด็กคนหนึ่งต้องเสียชีวิตไปเลยหรือว่าอาจจะมีโรคประจำตัวเป็นโรคหอบหืดหรือว่าโรคเกี่ยวกับทางเลือดอะไรอย่างเงี้ยทางเดินหายใจอะไรประมาณเนี้ยผมก็ฟังมาไม่ได้สักเท่าไหร่พอรู้ว่าเสียแล้วผมก็ถามว่าเขาเสียเรื่องอะไร
อืม
จนไม่คิดว่าเนี่ยแหละคือต้นเหตุที่ทำเสีย
อืม
เพราะหลังจากเนี่ยคือคุณแม่เขาได้เล่าว่า หลังจากที่พี่มาเยี่ยมวันนั้นที่มาหาที่เอาตุ๊กตามาคืนมาอะไรเนี่ย ไม่สบายหนักเพ้อหนัก เพ้อถึงขนาดว่าลุกขึ้นออกมาลำ แล้วหลังจากนั้นก็คือ ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้อาทิตย์หนึ่งก็เสียชีวิต คุณแม่จะทำยังไงก็คืองานศพก็เพิ่งจัดไปเสร็จแต่คุณแม่ก็ยังฝันเห็นอยู่แล้วก็ยังเห็นอะไรแวบๆอยู่เห็นอะไรคุณแม่เขาก็บอกเห็นเหมือนเป็นผู้ชายผู้หญิง
อืม
ใส่ชุดในลักษณะ คล้ายๆกับ บริวารหรือคนใช้ ตามรูปปั้นที่ว่าเห็นตาม
บริวารในศาลเหรอ
ใช่
บริวารตุ๊กตาบริวาร
ใช่ใช่ครับพี่เจมส์
เออ
ผมตอนแรกผมก็งงว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีตุ๊กตาแค่นางรำตัวเดียวมันมีตุ๊กตาพวกนี้มาด้วยเหรอบอกใช่แม่เห็นฝันอย่างนั้นพวกนั้นฝันว่าต้อง เอาเขา ไปทำบุญหรือเอาไปเก็บไว้หรือว่าไปคืนเขาที่ใดที่หนึ่ง
อืม
แม่ก็ยังไม่รู้ จนเรื่องผ่านมาจะเดือนหนึ่งอ่ะจนไม่กี่วันมาเนี่ยคือเขาก็ไปได้ไปจัดแจงพวกข้าวของตัว ซึ่งคือตัวศพของได้เผาไปแล้วแล้วเขาก็ไปจัดแจงในห้องแล้วก็ในสัมภาระในอะไรเปิดเจอในกระเป๋านักเรียน
อืม
เจอตุ๊กตา
เจออะไร
ที่เป็นเหมือนคล้ายๆบริวารนะตามศาลพระภูมิของตายายทั้งฝันบอกคุณแม่ฝันทั้งเห็นแล้วก็บอกว่าให้เอาไปคืนคือเอาไปคืนยังไงคุณแม่ก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มาจากไหนอีกคือนึกว่าจะจบไปพร้อมกับที่ได้เสียชีวิตไปแล้วพอค้นไปค้นมาไปเจอไปเปิดกระเป๋ามาเจออีก3ตัว
เออ
อืม
ทีนี้คุณแม่ทำอะไรไม่ถูกคุณแม่ก็เลยไปหาพวกหมอดูพวกพระก็ไม่ได้เรื่องจนไปหา พระอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งอยู่ในจังหวัด บ้านเกิดเขานะหลวงพ่อท่านเนี่ยหลวงพ่อท่านนี้เขาก็ดูดั้งเหมือนนั่งทางในดูในระดับหนึ่งว่าเหมือนกับว่า ชาติที่แล้วมีดวงเคยผูกดวงเคยเป็นมีกรรมเวรกรรมผูกติดกับพวก
อืม
บริวารหรือสัมภเวสีพวกเนี้ยแล้วสัมภเวสีพวกนี้มาในชาตินี้เขาไม่ได้มาแบบสัมภเวสีที่ดีเขาเหมือนไปสิงสถิตอยู่กับสัมภเวสีที่มันอยู่ข้างทางซึ่งมันถ้าจัดเป็นเลเวลก็คงจะเป็นเลเวลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
อืม
ผมก็เอ้ยมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ เขาก็เลยไปทำบุญแล้วก็เอาตุ๊กตาตรงนั้นนะคือไปทำบุญอะไรให้เรียบร้อยแต่เรื่องของเวรกรรมมันก็คือเวรกรรมนะเขาบอกว่า
อืม
เคยเป็นเจ้านายของพวกบริวารพวกนี้มาก่อนเคยใช้เคยจิกหัวใช้เคยนู่นเคยนี่เคยทารุณเคยอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนชาตินี้เขาก็เลยเหมือนแบบ
อืม
ตามมาทุกชาติแล้วมาเอามาชาตินี้มาให้มาอยู่ด้วยผมไม่คิดว่าวิญญาณคำว่าวิญญาณหรือสัมภเวสีจะทำแบบนี้กับคนเป็นได้จนถึงขั้นเสียชีวิตแล้วก็ ทำได้ถึงขนาดแบบเข้ามาในนิมิตว่าเหมือนแบบมาลาแล้วก็สิ่งที่ บริวารเหล่านั้นเอาไปไม่ได้จูงแขนจึงกลับเป็นการจิกผมดึงไปแล้วก็หายไปกับ ในภาพความ ฝันของคุณแม่ คุณแม่เห็นภาพนั้นในฝันหรือในมโนตรงนั้นน่ะ คือคุณแม่แบบคุณแม่ร้องไห้คุณแม่แบบเศร้ามากคือมันทำไมลูกต้องเป็นอย่างนี้รู้ไหมต้องมาเอาลูกไป
เข้าใจ
ในสภาพแบบนี้อะไรนี่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาไปแล้วก็ยังจะในภพในภูมิที่ไม่ดีอีก
ประมาณ ผมถึงว่าเรื่องเนี้ยผมไม่กล้าที่จะเล่าแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจทุกครั้งที่เล่าเพราะว่า คนเป็นเราเห็นเขาตั้งแต่ตอนยังไม่เสียชีวิต จนมารู้ข่าวว่าเขาเสียชีวิตซึ่งหลายๆมันแตกต่างจากหลายๆเรื่องที่ผมเล่า
โหพี่เข้าใจเลยอ่ะแต่ว่า
ที่ว่าไม่กล้าเล่า
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เลยนะว่า เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นกับใครเนาะ
ถูกต้อง
แล้วอย่างคนมีความรู้เนี่ย ถ้าได้ฟังเรื่องนี้แล้วนะครับก็ไม่ควรไปเอาของของคนอื่น
อืม
ใช่
ใช่
นะฮะไม่ควรไปแบบลักเล็กจริงๆผมว่าตั้งแต่ลักเล็กขโมยน้อยหรือว่าไปทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ
ใช่ใช่
อืม
นะฮะเพราะเราไม่รู้ว่ากรรมมันจะกลับมาเราตามเราในรูป
ใช่ใช่
อืมหรือผลที่เราจะได้รับอะมันจะแรงหรือเบาขนาดไหน
แบบไหน
ใช่
เรื่องนี้สอนอะไรพี่บ้าง
อืม
เรื่องของเจ้ากรรมนายเวรมีจริงแน่นอนผมว่าจะมาในรูปแบบไหนอาจจะมารูปแบบที่ยัง
อืม
เป็นยังเหมือนคนเหมือนกัน ทุกคนมันมีความเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราแอบแฝงอยู่เสมอ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีก็ทำกรรมดีไว้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะทำดีละเว้นชั่วนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยพี่เคเคครับที่มาแชร์ประสบการณ์นะฮะ
ใช่ครับ ครับครับเช่นกันครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมฝากผลงานหน่อยไหมพี่เคเค
ตอนนี้ผมก็มีเพจชื่อเพจว่าพุธราตรีเรื่องผีก่อนนอนนะครับผมเอาไว้เก็บ story ที่ผมเคยเล่าไปแล้วในรายการของพี่ป๋องรายการ The Shock นะครับผมก็จะเอาทุกเรื่องที่เคยเล่าไปแล้วมาเก็บเป็น
ครับ
story ในไทม์ไลน์ของในเพจนี้ก็ยังไงก็
ใครอยากฟังนักเล่าเรื่องผีพี่เคเค
ย้อนหลัง
ตามไปได้
เข้าไปดูได้
ครับ
ในไทม์ไลน์ของเพจ
อ่ะฝากติดตามด้วยฮะว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปคลุมโปง Close Up ที่ไหนนะครับติดตามได้ที่ไหนครับ
ครับ YouTube ATime Do Dee เลยทุกวันอังคารที่1และ3ของเดือนนะครับแล้วก็ใครที่มีเรื่องเล่าบอกว่าลี้ลับหรือเรื่องหลอนเนี่ยสามารถส่งกันเข้ามาได้และให้เราไป close up กัน
ไปแล้วฮะเจอกันฮะอังคารคลุมโปง Close Up ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับ
ครับ